ลูกรัก เมื่อลูกรู้สึกตัวว่าลูกเป็นชาวพุทธ ได้เปล่งวาจาน้อมจิตถึงพระพุทธเจ้าว่า เป็นที่พึ่งที่ระลึกนับถือตลอดชีวิต กำจัดภัยได้จริง เพียงแค่ได้น้อมจิตถึงพระพุทธเจ้าเฉยๆ ยังไม่พอสำหรับลูก ลูกจะต้องปฏิบัติตนเองให้เจริญด้วยกายวาจาและใจ ด้วยการน้อมเอา พระคุณสมบัติของพระพุทธเจ้านั้น มาปฏิบัติตนเอง เพียงแค่เศษความดีของพระพุทธองค์ ก็เป็นการดีแล้ว โบราณบัณฑิตได้กล่าวไว้ ใน อุปาลิวาทสูตรคหปติวรรคว่า หนึ่งธีระ ทรงเป็นนักปราชญ์ หมายถึงผู้มีปัญญา ถ้าลูกฝึกตนเองให้เป็นผู้รู้สิ่งที่ควรรู้ ทราบสิ่งที่ควรทำ สิ่งไหนดีมีประโยชน์มีสาระ ลูกก็เร่งทำ สิ่งไหนไม่ดีไม่มีประโยชน์ไร้สาระ ลูกก็ รีบ กำจัดให้ออกไปจากจิตใจเสียโดยเร็ว แล้วลูกก็จะได้ชื่อว่าเป็นนักปราชญ์ ข้อที่สอง วิคตะโมหะ พระพุทธเจ้าทรงปราศจากโมหะ ถ้าลูก เป็นผู้ปราศจากโมหะ ลูกจะต้องไม่หลงตนเอง หลงอย่างอื่นก็พอแก้ไขได้ แต่ถ้าหลงตนเองเมื่อไหร่ ก็จะทำให้เราสูญเสียทุกอย่างในชีวิต การหลงตนเองนั้น ก็จะทำให้เราขาดความมั่นใจ มีความประมาทในตนเอง เมื่อเราขาดความมั่นใจ มีความประมาทในตนเอง เราก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้แพ้ โดยเฉพาะ เวลาที่เราหลงรูป ถ้าลูกเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดี เก่งฉลาด เราก็หลงในความเป็นผู้มี รูปร่างหน้าตาดีเก่งฉลาดเป็นต้น ในบางครั้งความเป็นผู้ มีรูปร่างหน้าตาดีเก่งฉลาด ก็เป็นเหตุนำภัยมาสู่ตนเองได้ ถ้าเราไม่หลงก็จะทำให้เรา ไม่ประมาทในรูป ไม่ประมาทในความฉลาด ไม่ประมาทในความเก่งของตนเอง ก็จะทำให้เราเป็นผู้ ไม่หลงได้ ข้อที่3ปพิณชีละ พระพุทธเจ้าทรงทำลายกิเลสเครื่องตึงใจได้ ถ้าลูกไม่อยากมีกิเลสลูกจะต้องทำใจไม่ให้เกาะติด ในความรักไม่เกาะติดในลาภในยศในสรรเสริญมากเกินไป เพราะกิเลสแปลว่าเครื่องเกาะติด ในรักโลภโกรธหลงเป็นต้น ถ้าลูกอยากจะทำลายกิเลสได้ ลูกจะต้องฝึกทำลาย นิดๆหน่อยๆในแต่ละวันฝึกทำลายความรักที่ทำให้เราทุกข์ฝึกทำลายความอยากได้ที่ทำให้เราทุกข์ในแต่ละอย่าง ลูกก็จะได้ชื่อว่าสามารถทำลายกิเลสได้ ข้อที่4วิชิตะ วิชยะพระพุทธเจ้าทรงชนะมาร หมายถึงทรง ชนะมารคือกิเลสตัณหาอุปาทานสังขาร ซึ่งถือว่าเป็นมารอย่างหนึ่งพระพุทธเจ้าของพวกเราพระองค์ก็ทรงชนะมาแล้ว ถ้าลูกอยู่กับมารเหล่านี้จะต้องมีอาวุธป้องกันตนเอง ก็คือมีศีลมีสติมีปัญญาวุธเอาไว้ เพื่อที่จะ ต่อสู้ป้องกันมาร กิเลสตัณหาอุปาทานเป็นต้นที่จะเกิดขึ้นในแต่ละวัน ข้อที่5อนีฆะ พระพุทธเจ้าทรงไม่มีความทุกข์ คำว่าทุกข์ก็คือสภาวะที่ทนได้ยากถ้าทนได้ก็ไม่ต้องทุกข์ มีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายมีการพลัดพรากเสื่อมราบเป็นต้น ถ้าทนได้ก็ไม่ต้องทุกข์ ข้อที่6สุสมจิตตะ พระองค์ทรงมีพระทัยเสมอด้วยดี ถ้าลูกฝึกฝนตนเองให้มีความรู้ดีต่างๆเสมอต้นเสมอปลาย ไม่ทำความดีเพื่อหวังสิ่งตอบแทน ก็จะทำให้เรามีความสุขตลอดไป ข้อที่7วุฒศีละ พระองค์ทรงมีพระจัญญามารยาทอันเจริญ มารยาทอันงดงามก็ทำให้เจริญตาเจริญใจแก่ผู้พบเห็น หน้านอกบอกความงามหน้าในบอกความดีหน้าที่บอกความสามารถ ข้อที่8สาธุปัญญา พระพุทธเจ้าทรงมีพระ ปัญญาปรีชาดี ถ้าลูกมีปัญญาฉลาดรอบรู้ในสิ่งที่คนรู้คนเห็น ทั้งคุณและโทษทั้งประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ละสิ่งที่เป็นโทษบำเพ็ญสิ่งที่เป็นประโยชน์ ก็จะได้ชื่อว่าเป็นสาธุชนคนดีมีปัญญา ข้อที่9เวสมันตระ หมายถึงพระองค์ทรงข้ามกิเลสอันปราศจากความเสมอได้ ถ้าลูกจะข้ามอะไรก็ข้ามไป แต่อย่าข้ามหัวผู้ใหญ่ ข้ามหัวพ่อแม่ ข้ามหัวผู้มีพระคุณอย่างเด็ดขาด เพราะจะทำอะไรไม่เจริญ ถ้าเราฝึก ข้ามความทุกข์ไปสู่ความสุข ฝึกข้ามอุปสรรคไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ก็จะทำให้ลูกสามารถ ฝึกข้ามในแต่ละอย่างละอย่าง ทั้งทางตรงและทางอ้อม ก็จะทำให้ลูกมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตได้ ประการสุดท้ายก็คือข้อที่10 วิมละ พระพุทธเจ้าทรงปราศจากมลทิน คำว่ามลทินก็คือความสกปรกความ เศร้าหมอง บางคนก็มีมลทินทางกาย ทางวาจาและทางใจ ทำให้เราเกิดความเศร้าหมอง คือความไม่บริสุทธิ์ เป็นมลทินของทุกคน เวลาที่ลูกจะทำจะพูดจะคิดควรทำด้วยใจอันบริสุทธิ์ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ในโอกาสนี้ก็ขอส่งความเมตตาปรารถนาดีอย่างยิ่งต่อลูกทุกคน ที่ได้มีโอกาสฟังเทศน์หลวงพ่อทาง Facebook ก็ดีทาง อินเทอร์เน็ตหรือทาง YouTube ก็ดี ขอให้ทุกคนเจริญด้วยลาภยศสรรเสริญสุข ด้วยความดีทั้งหลายทั้งปวงที่ลูกได้กระทำ ขอเจริญพร